สวัสดีครับ กลับมาพบกันเรื่องในครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูไวๆเมนูนะครับ เป็นกะเพราขาหมูครับ เปลี่ยนจากขาหมูธรรมดานะครับ มาเป็นเมนูจัดจ้านในกะเพรากันนะครับ ก็เตรียมขาหมูนะครับ จะเป็นส่วนเนื้อหรือส่วนหนังก็ได้นะครับ ต่อด้วยกะเพรานะครับ พริกกระเทียมนะครับ พริกก็เป็นพริกสดกับพริกแห้งนะครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับ น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวเราลองทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ ตั้งกระทะเลยครับ เราก็เตรียมกระทะก่อนนะครับ เตรียมไฟให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ในขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ เราจะ ผัดตัวกระเทียมกับพริกกันก่อนนะครับ ก็ พอ น้ำมันได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปผัดเลยครับ ตัวพริกก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบเผ็ดๆก็ สามารถใส่พริกลงไปเยอะได้เลยนะครับ ลองดูปริมาณของตัวขาหมูให้ดีนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้ตัวเครื่องมันส่งกลิ่นหอมขึ้นมาก็ใช้ได้แล้ว นะครับ นี่พอได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะหอมนะครับ แล้วก็ใส่ตัว ขาหมูที่เตรียมไว้ได้เลย ส่วนขาหมูนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นขาหมูพะโล้สำเร็จรูปนะครับ ซื้อมาถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับ ก็ ต้มนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันนุ่มนะครับ แล้วก็แบ่งเอามาทำกะเพรานะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ อันนี้สามารถทำได้หรือหาซื้อขาหมูมานะครับ แล้วก็แบ่งมาทำได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ผัดตัวขาหมูของเรานะครับ ให้มันเข้ากับตัว พริกกับตัวกระเทียมที่เตรียมไว้นะครับ ชิมสักหน่อยนะครับ ตัวขาหมูมันก็จะออกรสหวานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมปรุงนิดเดียวเลยครับ ก็ใส่น้ำปลานะครับ ลงไปตัดสักประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ไม่เยอะมาก นะครับ จากนั้นก็ผมใส่ตัว น้ำตาลนะครับ ใส่แค่ปลายช้อนเลยครับ ปลายช้อนชานะครับ เพราะว่าตัว ขาหมูเราก็จะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ ก็ ผัดไปครับ ให้เข้ากับตัว ขาหมูของเรานะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ทำไปทำมาก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้กลิ่นก็หอมฟุ้งเลยนะครับ จากนั้นก็ โรยตัวพริกไทยลงไปนะครับ เพิ่มความจัดจ้านเข้าไปนิดนึงนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ก็ผัดไป จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ